เดี๋ยวไฟก่อน นี่ครับ ไอ้ด้า นี่ไอ้คาด ไอ้คาด คาด นี่มาลอยกระทงครับ มาเป็นเพื่อนลอยกระทง ลอยกระทงกับหมาสองตัวนี่แหละ ตอนน้ำท่วมก็อยู่กันสองตัว มาดูนี่ นี่ลอยกระทง อาจารย์จะลอยกระทงแล้วครับ มีหมาเป็นเพื่อนอยู่ หมาเป็นเพื่อนอยู่ เห็นไหม นี่ไง เห็นไหม เขาจะมาลอยกระทงด้วยนี่ เนี่ย นะ ดูดิ ลงมาดูนี่ ลอยกระทงกันเร็ว มา มาเร็ว ก็ขอสมาอภัยพระแม่คงคาด้วยนะครับ ให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว